นะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะนะโมพุทธายะ นิพพานสุขัง นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานปัจจโยโหตุ ตินหนึ่งงามติดตา ว่าโลกพรหมสวรรค์ งามแม่นแดนฝันพรหมเทวันเสกสรรปั้นมา เป็นเมืองแก้วใส กว้างไกล ใหญ่หนักหนา แสงทิพย์พราวเหนือดาวดาราขาวใสเจิดจ้านาเพลินดู พระบิดาองค์ใด องค์ใหญ่ สุขใสชื่นชู พระองค์ใด วิไลสุดปรุงพระพุทธเจ้าผู้รู้ผ่องใส องค์พระเจกพุทธ โพธิสัตว์สุดสวัย พระอรหันต์มากมายนั้น อันอำไพ และวิไล จิตเราให้ ชื่นบาน เพลิดเพลินงามเหลือเกินโลกทิพย์นิพพาน จิตสารานเบิกบานในดวงวิญญา พระนิพพานโสภิน แดนทินจิตเราเรียกหา แดนนิพพานาทุกประการงามตาเพลิดพราย งามแท้แลเห็น เยือกเย็นแสงทิพย์สายพระงามสวยสุดมากมายเหมือนเราหญิงชายหมายชื่นชวน หอมบัวแก้วรวยริน หอมกลิ่นบัวนั้นรันจวนแสงอะไรขาวใสเย็นนวลแสงทิพย์ควรแสงพระบิดา นิพพานกว้างใหญ่หนอเรา รอคืนเคหา งามเมืองแก้วแสงเพลิดแพรวสุดพันนาใคร ได้มา ได้ชื่อว่า ไม่ ตาย นิพพานงามไม่ใช่เล่าไว้ใน นิยายเพื่อนหญิงชายเป้าหมายสุดท้าย เชิญมา